สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน บริษัท บางจากปิโตรเลียม จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมหนูนาบงกฎศรีมังคละค่ะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการธรรมาภิบาลนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่จะนำคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาติดตามชมธรรมะดีๆนะคะ ตอนนี้เราพาคุณผู้ชมทุกท่านมาที่วัดสะเกศราชวรวิหาร กับหัวข้อสนทนาธรรมดีๆหลายหัวข้อด้วยกัน ซึ่งแต่ละหัวข้ออยากให้ติดตามชมกันนะคะ เพื่อจะได้น้อมนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตของเราค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ พระอาจารย์จะเป็นท่านใดนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้คุณผู้ชมนะคะอยู่ในรายการธรรมาภิบาลค่ะ หนูนาก็พาคุณผู้ชมมาที่ศาลาการประเรียน วัดสะเกศราชวรวิหารค่ะ วันนี้นะคะก็เราได้รับเกียรติจากพระมหาธนเดชธรรมปัญโยรองผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาพระวิทยากรสำนักงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม วัดสะเกศราชวรวิหารนะคะ วันนี้หัวข้อที่จะมาสนทนากับพระอาจารย์ค่ะ คือหัวข้อการรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
ขอเจริญพร
ค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เพราะว่าต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงส่งท้ายปีเก่า
เจริญพร
นะคะ แล้วก็จะขึ้นปีใหม่ทุกคนมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบเจ้าค่ะ
เจริญพร
ทีนี้เราวันนี้อยากจะมาพูดคุยสนทนาพระอาจารย์
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของ หน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบ แต่ละคนมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ พระอาจารย์อยากจะพูดถึงหัวข้อนี้อย่างไรดีเจ้าคะ
สำหรับเรื่องของความรับผิดชอบนี่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า responsibility
ค่ะ
ถ้า ability นี่แปลว่าความสามารถ แล้วก็ response แปลว่าตอบสนอง ความสามารถในการตอบสนองตอบสนองในอะไรก็ตอบสนองในหน้าที่
ค่ะ
ทีนี้หน้าที่ของแต่ละคนเนี่ยในทางพุทธศาสนาได้แบ่ง ความเกี่ยวข้องของการทำหน้าที่ได้6ระดับที่เรียกว่าทิศทั้ง6
อ๋อค่ะ
แต่ละท่านแต่ละคนก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันไปก็ขึ้นอยู่กับว่าอยู่ในฐานะใด
ค่ะ
อย่างเช่นว่าเรามีพ่อมีแม่อยู่ในฐานะเป็นลูก หัวหน้าหรือแม้แต่ในฐานะที่พุทธศาสนิกชน ก็ต้องมีหน้าที่หรือแม้แต่กับพระภิกษุสงฆ์เองก็ต้องมีหน้าที่ในการที่จะต้องรับผิดชอบของตนของตน
เจ้าค่ะงั้นแสดงว่าในคนคนหนึ่ง
ครับ
ต้องมีหน้าที่เหมือนสวมหมวกนะคะ
มีบทบาท
มีบทบาท
เมื่อมีบทบาทที่จะต้องถ้าเป็นการแสดงก็มีบทบาทที่จะต้องแสดงการแสดงนั่นคือการแสดงออกถึงการรับผิดชอบ
หน้าที่ของแต่ละคน
ใช่ ใช่
วันนี้โยม มีบทบาทเป็นพิธีกร
ถูกต้อง
หน้าที่ของโยมคือการเป็นพิธีกรดำเนินรายการ
ใช่
โยมกลับไปบ้านโยมมีหน้าที่เป็นคุณแม่
ใช่
ใช่ไหมคะอย่างนี้ค่ะหน้าที่ต่างๆในตัวของคนแต่ละคนมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบเยอะเหลือเกินเจ้าค่ะ
ใช่ ใช่
เราจะมีวิธีในการที่จะมารับผิดชอบหน้าที่ของเราแต่ละบทบาทอย่างไรดีเจ้าคะ
ทีนี้หลายคนจะมีความรู้สึกว่าเป็นหัวหน้าที่ดี
ค่ะ
แต่ว่า ในทางกลับกันแต่เรากลับเป็นหัวหน้าครอบครัวที่แย่
อา
<laughs> นี่สำคัญเลย
อาใช่ใช่ใช่เจ้าค่ะ
นะเราทำหน้าที่ของการเป็นลูกที่ดีแต่ว่าเป็นบุคลากรที่แย่ในบริษัทอย่างนี้
ค่ะ อืม
เราสามารถเป็น ให้สมบูรณ์แบบในหลายๆบทบาทไม่ใช่ว่าเป็นหน้าที่หนึ่ง แล้วก็ไปบกพร่องอีกหน้าที่หนึ่ง
ค่ะ
อย่างนี้ก็เรียกว่าไม่สมบูรณ์แบบ
ค่ะ
อย่างเราในฐานะที่เป็นลูกที่จะต้องปฏิบัติต่อพ่อต่อแม่ก็มีหน้าที่ด้วยเช่นกัน
ค่ะ
อย่างเราเป็นหน้าที่ของลูกเราก็ทำหน้าที่ในการเชื่อฟังคำสั่งสอนและช่วยกิจการงานของบิดามารดาและอีกประการหนึ่งก็ดำรงตนให้เหมาะแก่การที่จะได้รับมรดกอันนี้เป็นหน้าที่เบื้องต้น
ค่ะ
นะหรือแม้แต่หน้าที่ของพ่อของแม่ ก็ตามก็ต้องมีหน้าที่ในการอบรมสั่งสอนลูกให้ทำคุณงามความดีปกป้อง ลูกให้ได้รับการศึกษาเราเรียนที่ดี
ค่ะ
หาคู่ครองให้
ค่ะ
มอบมรดกในเวลาที่เหมาะสมอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ อา
ทีนี้ในการทำหน้าที่ของตนเนี่ยมันก็มีหลายบทบาทมีหลายหน้าที่ขึ้นอยู่กับว่าในสถานการณ์นั้นเราเป็นใครอยู่ในฐานะใด
ค่ะ
แล้วก็ตั้งใจทำสิ่งที่อยู่ต่อหน้านั้นให้ดีที่เรียกว่าการบริหารจัดการในเรื่องของความสมดุลชีวิต
ค่ะ
เรื่องส่วนตัวสังคมครอบครัวทั้งหมดก็ต้องให้สมบูรณ์แบบทั้งหมดเลย
พระอาจารย์มีวิธีการแนะนำอย่างไรคะที่จะทำให้เรารู้สำนึก แล้วก็ปฏิบัติในหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบได้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทอะไรก็แล้วแต่มีวิธีการฝึกตนอย่างไรเจ้าคะ
ในกรณีที่เราอยู่ในฐานะ ใดฐานะหนึ่งในสังคมที่เกี่ยวข้อง บริบท หลายหลายบริบท
ค่ะ
เช่นว่าเราเป็นผู้บริหารของบริษัทในขณะเดียวกันเราก็เป็นพ่อของลูก
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ก็มันก็ขึ้นอยู่กับว่าการให้ความสำคัญเคยได้ยินไหมว่าเราไม่ได้สำคัญสำหรับทุกคน
ค่ะ
ทุกคนก็ไม่ได้สำคัญสำหรับเราให้ความสำคัญให้ถูกคนเราจะได้เป็นคนที่สำคัญ
ค่ะ
ก็คือว่าเมื่อทำงานเสร็จเรากลับไปถึงบ้านก็จะต้องวางภาระเรื่องงาน
ค่ะ
และสิ่งที่อยู่ต่อหน้าก็คือครอบครัว สิ่งที่เราจะต้องทำให้ดีที่สุดนั่นก็คือการทำให้สมบูรณ์แบบในการเป็นหัวหน้าครอบครัว
ค่ะ
ไปเล่นกับลูกแล้วก็เป็นพ่อบ้านที่ดี ในการที่จะ สร้างความผาสุกความอบอุ่นให้กับครอบครัว
ค่ะ
ไม่ใช่ว่า เป็นผู้บริหารระดับสูงเรียบร้อยหลังเลิกงานแต่กลับไปสำมะเลเทเมา
อืม อ
หรือ
ื ม
ไป หาความสุขอย่างอื่นที่มันไม่สำคัญน่ะ
ค่ะ
คือมันไปให้ความสำคัญกับสิ่งที่มันไม่สำคัญกับชีวิต
ค่ะ
ทั้งที่เราจะต้องไปทำหน้าที่ให้มันสมบูรณ์แบบกับครอบครัวแต่กลับเมินเฉยหรือเผลอเลอไม่ได้เห็นความสำคัญ
อืม
เมื่อเวลานานไปก็จะเกิดความ บกพร่อง
ค่ะ
หรือเกิดโทษเกิดภัยแก่การครองชีวิต เกิดมีปากเสียงกับครอบครัว
ค่ะ
เงินทองไม่พอใช้
ค่ะ
หรืออาจจะล่วงเลยเมื่อเงินทองไม่พอใช้ในแง่ของการไปใช้ชีวิตอีกส่วนหนึ่งมันก็จะเกิดการทุจริตไม่ว่าจะเป็นหาประโยชน์จากส่วน มันมีแต่โทษแต่ภัยของการที่เราไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่
ค่ะ ค่ะ
เจริญพร
อาบางคนก็มีคำถามอะค่ะพระอาจารย์ว่าหน้าที่ใครหน้าที่มัน <chuckles> คำว่าหน้าที่ใครหน้าที่มันคำพูดตรงนี้มันเหมือนเราเห็นแก่ตัวไหมเจ้าคะหรือท่านพระอาจารย์มีคำแนะนำยังไง
คำว่าหน้าที่ใครหน้าที่มันเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราไปพูดในขณะเวลาไหน
อาค่ะ
ถ้าในขณะที่ประชุมยังไม่มีสถานการณ์
ค่ะๆ
ที่มันจะต้องการความช่วยเหลือในขณะนั้นเวลานั้นเป็นการประชุมเสร็จสรรพเรียบร้อย ภาระงาน ท่านรับผิดชอบ หน้าที่เวลาสถานที่ตรงโน้นใครเป็นคนรับผิดชอบ
ค่ะ
แล้วก็ปิดท้ายด้วยว่าหลังจากงานนี้เรียบร้อยเราประชุมกันเรียบร้อยขอให้ทุกท่านได้รักษาหน้าที่ของใครของมัน
ค่ะ อา
อันเนี้ย ไม่ได้ถือว่าเห็นแก่ตัว
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อลงงานไปแล้ว ในสถานการณ์วิกฤต แต่ว่าฉันเลิกงานแล้วแต่ว่าวิกฤตมาแล้วที่จะต้องการช่วยเหลือจากหลายฝ่ายจากหลายคน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็เผลอเลอในการกรณีที่ว่าโอ้ไม่ใช่หน้าที่ฉันแล้วหน้าที่ของใครหน้าที่ของมันหน้าที่ฉันมันจบแล้วถึงเวลากลับบ้านแล้วแต่ในขณะวิกฤตในชีวิตในวิกฤตในขณะนั้นเนี่ยมันคือมันต้องการการช่วยเหลือ
ค่ะ อือฮึ
อย่างนี้ถือว่าเห็นแก่ตัว
อาไม่มีจิตอาสา <chuckles> ไม่มีน้ำใจไม่มีใจ
เออ ใช่
ค่ะ
เจริญพร
ค่ะนะคะก็หลายๆคนนะคะเราเชื่อว่าพยายามรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดไม่ว่าคุณจะอยู่ในบทบาทใดก็แล้วแต่แต่ก็มีคำถามเพิ่มเติมพระอาจารย์ว่าถ้าเกิดเรามีหน้าที่ของเราแล้วเราทำหน้าที่ของเราบกพร่อง
เจริญพร
มีวิธีการแก้ไขอย่างไรตรงนี้เจ้าคะ
ความบกพร่องเนี่ยมันเป็นธรรมดาของการทำงานนะ
ค่ะ
ไม่มีเลยที่คนได้ทำงานแล้วจะไม่มีความผิดพลาดความบกพร่องเกิดขึ้นในฐานะของคนทำงาน
ค่ะ
เราผู้ที่ทำงานเองคงจะทราบดีว่าในการทำงานก็จะมีความบกพร่อง
ค่ะ
เมื่อเกิดความผิดพลาดประการหนึ่งสิ่งแรกที่จะต้องทำเลยก็คือการยอมรับ
อืม
แต่ปัญหามันก็มีอยู่ว่า เมื่อเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นแล้วผิดหนึ่งแล้วนะคือผิดพลาด
ค่ะ
ผิดพลาดที่สองคือการไม่ยอมรับ
ค่ะ
มันก็จะเกิดปัญหาสองปัญหาสามเกิดขึ้นมากมายมหาศาลเลย
เหมือนผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยที่
ค่ะ ไม่แก้ไข
ไม่การแก้ไขเนี่ยมันก็ต้องเกิดจากการยอมรับก่อน
ค่ะ
ถ้าไม่มีการยอมรับเสียแล้ว การแก้ไขก็จะไม่เกิดขึ้น สิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือการยอมรับ เมื่อเกิดการยอมรับก็จะเกิดการแก้ไข
ค่ะ
นะครับ
นะคะคุณผู้ชมหลายๆคนนะคะที่ทำหน้าที่ของตัวเองแต่ละคนก็ทุกคนพยายามทำให้ดีที่สุดไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทอะไรก็แล้วแต่
ใช่
ความบกพร่องก็สามารถเกิดขึ้นได้แต่บางคนบอกว่าฉันเข้าไปช่วยคนในหน้าที่ของแต่ละคนด้วยความเต็มใจเหมือนเป็นจิตอาสาไปช่วยแต่พอไปช่วยแล้วตัวเองทำผิดพลาดตัวเองทำบกพร่อง
เจริญพร
แล้วคนที่เป็นเจ้าของงานมาต่อว่าต่อขานเราเราควรจะต้องทำอย่างไรตรงนี้เจ้าคะ
อันนี้เป็นปัญหาที่ คนที่ทำจิตอาสา ในการทำเพื่อผู้อื่น
ค่ะ
สิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่จะต้องยอมรับให้ได้
ค่ะ
จะมีอยู่สองคำก็คือยอมรับแล้วก็ปล่อยวาง
ค่ะ
โดยเฉพาะคนทำงานจิตอาสาถ้าไปถือคำ คือเราเวลาที่เราจะไปช่วยใครสักคนหนึ่งเราจะไปพร้อมกับอัตตาตัวตนว่าฉันไปช่วย ฉันต้องได้รับการ
ยอมรับ
ยอมรับฉันต้องได้รับการต้อนรับฉันจะต้องได้รับเกียรติฉันเพราะฉันช่วยและฉันไม่ต้องการอะไร
<chuckles> ต้องชมเชยฉันเหรอ อา
ทีนี้พอมันไปตั้งต้นแบบนี้เรียบร้อยแล้วการเข้าไปช่วยเหลือเนี่ย มัน จะต้องได้รับการยอมรับเมื่อมีผู้ปฏิเสธเราเราก็จะรู้สึก ไม่พอใจไม่ชอบใจเกิดเป็นอกุศล
ค่ะ
ต่างๆนานาแล้วก็เกิดการบ่นเพ้อลำพึงลำพันเกิดแต่ความทุกข์และหาความภาคภูมิใจไม่มี
ค่ะ อาค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม คนที่ทำอะไรแล้วไม่ได้อะไรแต่ภูมิใจเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรเจ้าคะ
เพราะไม่คิดที่จะเอาตั้งแต่ทีแรก
อืม
ไม่เคยเสียใจที่ทำแล้วไม่ได้อะไร
ค่ะ
เพราะไม่ได้คิดว่าจะได้อะไรตั้งแต่ทีแรก
ค่ะ
ถ้าตั้งจิตแบบนี้ในการเข้าไปอยู่ทำงานทุกที่เนี่ยไม่มีที่ที่ไหนที่เราไม่ภาคภูมิใจแม้จะโดน ตำหนิอย่างรุนแรงแม้จะโดนไม่ให้เกียรติแต่ว่าเราได้ภาคภูมิใจกับสิ่งที่เราได้ทำ เราเคยถามนะว่าถ้าทุ่มเทไป10แต่ได้รับมา5เราก็ยังพอทำได้แต่ทุ่มเทไปสุดกำลังสุดความสามารถนอกจากไม่ได้อะไรแล้วยังถูกต่อว่าติดลบกลับมาเนี่ยเราจะสามารถยอมรับทำใจในสถานการณ์นี้ถ้าเกิดใครทำได้เนี่ยพระโพธิสัตว์
ค่ะ อืมเจ้าค่ะ
พระโพธิสัตว์เดินดินเลย
อาค่ะ
นะ
อะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะต้องพักกันสักครู่ก่อนนะคะแต่ช่วงหน้าอย่าเพิ่งไปไหนค่ะพระอาจารย์ยังอยู่กับเราค่ะสักครู่กลับมาช่วงหน้าค่ะ
ในเรื่องของงาน
ค่ะ
ในเรื่องของคนอื่นแต่จริงๆแล้วการที่น้อมจิตมารับผิดชอบกายรับผิดชอบใจของตัวเองเนี่ยเป็น
ค่ะ
วันนี้วันพระมาช่วยไอเลือกชุดไปทำบุญที่วัดกันหน่อยดีกว่าค่ะ ถ้าใส่ชุดนี้จะเป็นยังไงนะ
พ่อ พ่อทำอะไรอ่ะ แม่ นี่ไม่ใช่พ่อหนู
บุญอาจจะกลายเป็นบาป
นี่ไม่ใช่พ่อหนูแม่
ถ้าสร้างกิเลสให้เกิดขึ้นภายในวัด ไม่สั้นไม่รัด เข้าวัดได้บุญค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมยังอยู่ในรายการธรรมาภิบาลนะคะก็ยังอยู่กับพระมหาชนะเดชนะคะต้องบอกว่าตอนนี้เรายังอยู่ที่วัดสะเกษเช่นเดิมวันนี้เราคุยกับพระอาจารย์เกี่ยวเรื่องของความรับผิดชอบของหน้าที่ของแต่ละคนทุกคนมีบทบาทมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบถึงแม้จะไม่มีงานทำถึงแม้บางคนจะตกงานแต่ก็มีหน้าที่ใช่ไหมเจ้าคะ
เจริญพร มี
ยังต้องทำมาหากิน
ใช่
ยังต้อง ดูแลครอบครัวก็เรียกว่าเป็นหน้าที่เหมือนกันแม้จะไม่ได้เงินเดือนจากตรงนั้นแต่ก็เป็นหน้าที่
เจริญ ใช่ เจริญพร
ค่ะโยมเลยมีคำถามเพิ่มเติมพระอาจารย์หลายๆคนนะคะหดหู่กับการใช้ชีวิตแล้วก็ไม่อยากจะรับผิดชอบอะไรทั้งหมดในชีวิตตัวเอง นี่โยมเลยอยากจะถามพระอาจารย์ว่าในการที่เราศึกษาพระพุทธศาสนาปฏิบัติธรรมสวดมนต์นั่งสมาธิมีส่วนช่วยทำให้เรารับผิดชอบบทบาทในหน้าที่ของแต่ละคนดีขึ้นไหมเจ้าคะ
นี่แหละในทางพระพุทธศาสนาท่านมุ่งเน้นให้ย้อนกลับมารับผิดชอบตัวเอง
ค่ะ
บางทีเราพูดถึงความรับผิดชอบเราก็ไปมุ่งเน้นแต่ในเรื่องของงาน
ค่ะ
ในเรื่องของคนอื่นแต่จริงๆแล้วการที่น้อมจิตมารับผิดชอบ
ค่ะ
กายรับผิดชอบใจของตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการ เรียนรู้แล้วก็พัฒนา ในจิตใจของตัวเองเนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะข้ออรรถข้อธรรม คือเราอย่าลืมนะว่าลำพังกำลังสติปัญญาที่เรามีอยู่เนี่ยมันไม่เพียงพอที่จะ ขับเคลื่อนชีวิตที่จะต้องเผชิญอะไรกับเยอะแยะมากมายเนี่ยจะสังเกตดูเลยได้ว่าถ้าเกิดคนที่มีกำลังความคิด สติปัญญา ในระดับหนึ่ง
ค่ะ
เวลาที่จะเผชิญปัญหาในระดับหนึ่งก็จะมีภาวะจิตใจที่จะคงไว้ซึ่งความปกติ ไม่ทุกข์หนาสาหัสสากันชีวิตไม่ย่ำแย่หรือมี วิกฤตของชีวิตหรือเจอสถานการณ์อะไรแย่ๆก็จะสามารถที่จะ มีกระบวนการในการเยียวยาจิตใจของตัวเองได้
ค่ะ
แล้วก็สามารถประคับประคองอารมณ์ของตัวเองได้ไม่ให้เกิดโทษเกิดภัยเกิดความเสียหายแก่ชีวิตของตัวเอง
ค่ะ อ๋อเจ้าค่ะแล้ววิธีการที่เราจะปฏิบัติอย่างไรดีพระอาจารย์ในทางพุทธศาสนาเพื่อทำให้จิตใจเรายอมรับกับทุกๆสิ่งที่เราจะต้องมากระทบในชีวิตของเราไม่ว่าเราจะอยู่ในบทบาทใดก็แล้วแต่เจ้าค่ะ
เจริญพร เจริญพรแต่ว่าในทางพุทธศาสนาในการเลือกสรรในการที่จะเรียนรู้เนี่ยก็อย่าลืมนะว่าพุทธศาสนามีอยู่หลายมิติ
ค่ะ
มิติแรกก็เป็นเรื่องของภพของชาติของเทพเทวา อารักษ์ที่ชาตินี้ชาติหน้า
อืม ค่ะ
ในอันนี้ก็อีกมิติหนึ่งอีกมิติหนึ่งก็เป็นเรื่องของจิตวิทยา
ค่ะ
ในการ กระบวนการในการทำจิตใจเมื่อเจอสภาวะความทุกข์
ค่ะ
ก็มีกระบวนการในการเรียนรู้หรือแม้แต่พุทธศาสนาในเชิงปรัชญาในเรื่องของตัวเราเองกับสังคม
ค่ะ
แต่ทีนี้ว่าในระดับของแต่ละคนมันก็จะแตกต่างระดับจากระดับกันเหมือนกับ คนที่ ตื่นเช้าขึ้นมาบางคน ได้ยินได้ฟังแม้เพียงน้อยนิด ก็สามารถทำความเข้าใจได้ ระลึกนึกถึงได้นำมา ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลเหมือนกับคน ที่จะเข้าใจเพียงแค่ว่าเห็นแสงเงินแสงทองแต่บางคนก็ต้องรอสายหน่อย
เจ้าค่ะ อา
แต่บางคนก็รออีกนิดนึงกว่าจะตื่นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะค่ะ
นะแต่ว่าในแง่ของการที่จะน้อมเข้ามา สู่ใจของตัวเองมันก็ดูก่อนว่าเราอยู่ในภาวะไหนมีหน้าที่รับผิดชอบอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ
อย่างเช่นในเรื่องของ การใช้ชีวิตปัจจุบันที่จะไม่ให้เกิดความเสียหายก็คือเราสามารถที่จะ ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเองได้อย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดโทษเกิดภัยเกิดความเสียหายแก่ตัวเอง
อืม ค่ะ
มีหัวข้อธรรมอยู่ข้อหนึ่ง ที่จำได้ตั้งแต่เรียนนักธรรมตรีเลยก็คือธรรมที่คุ้มครองโลก
ค่ะ
ธรรมเป็นโลกบาล นะ
ธรรมะคือธรรมคือธรรมะใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่เป็นธรรมะนี่แหละเป็นธรรมะนี่แหละคุ้มครองกิจการงานคุ้มครองชีวิตคุ้มครองชื่อเสียงคุ้มครองเงินทองในกระเป๋าของเรา
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือในเรื่องของฮิริและโอตตัปปะเราก็คงจะเคยได้ยินหัวข้อธรรมสั้นๆที่มีความหมายกว้างละเอียดละออลึกซึ้งมากถ้าแปลเป็นไทยก็อายชั่ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อา
กลัวผลของบาป
ค่ะ
คือเวลาที่เราจะทำอะไรเรานึกถึงตัวเราก่อน ตัวเรานี้ก็เป็นคน มีตระกูล มีบรรพบุรุษมีพ่อมีแม่
ค่ะ
ครั้นจะไปก่อให้เกิดความเสียหายเกรงจะเสียชื่อพ่อแม่วงตระกูลอะไรต่างๆนานาถ้าระลึกนึกถึงตรงนี้แม้ในที่ลับหูลับตาแม้ในที่แจ้งก็ไม่อาจที่จะกระทำความชั่วนั้นได้เพราะเกิดความละอาย
อืม เจ้าค่ะ
และประการที่สอง อาจจะเราก็เป็นผู้ใหญ่แล้วมีการศึกษาแล้วทำตัวทำตนให้เหมาะสมกับ ที่เขายกย่อง
ค่ะ
ครั้นจะไป ทำความเสียหายมันก็จะเกิดความละอายอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็เป็นอายชั่วทีนี้กลัวผลของบาปเป็นสิ่งภายนอกก็คือกลัวจะผิดกฎหมายบ้านเมืองกลัวโน่นกลัวจะ
อืมเจ้าค่ะ ค่ะ
เสียชื่อเสียงในสังคมกลัวจะไม่เป็นที่ยอมรับคือสิ่งเหล่านี้ถ้าเป็น น้อมนำมาเพื่อที่จะพิจารณา แล้วระลึกนึกคิดอยู่เป็นประจำเนี่ยก็จะ เป็นธรรมที่จะคุ้มครองเราแม้ไม่มีงานก็จะมีงานก่อน
คนที่เขาไม่เชื่อในภพหน้าค่ะพระอาจารย์ ไม่เชื่อว่าทำบาปเนี่ยชาติหน้าหรือภพหน้าจะต้องมาชดใช้พระอาจารย์อยากจะบอกตรงนี้ยังไงดีเจ้าคะ
แต่สุดท้ายปลายทางของชีวิตเราจะพบคำตอบเดียวหมด
อืม
คือความทุกข์
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่ความทุกข์ถาถมจิตใจอย่างสุดแสนที่จะ รับได้เมื่อนั้นเวลานั้นถึงจะถึงธรรม
เชื่อ จะถึงจะเชื่อ
จริงๆจริงๆเราคิดได้
อื ม
เราตราบใดที่เรายังกินได้นอนหลับสุขภาพร่างกายแข็งแรง คือมันไปได้มันไปถึงสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่แต่วันใดที่จะนอนติดเตียงลุกไม่ได้ไปไม่ถึงกินไม่ได้กินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายถ้ามันทุกข์ถาโถมแบบนั้นเนี่ยคนถึงจะหา
อืมถึงจะเชื่อ
ถึงจะเชื่อ
ว่าบาปมีจริงนรกมีจริงอ๋อ
ว่ามันนรกน่ะมันมีจริงใช่บางคนที่จะถึงขนาดน้ำตาไหล
อา
ลุกทำอะไรไม่ได้แล้ว
ค่ะ
เนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้วมันเป็นความคุ้นชินคุ้นเคย ที่เขาเรียกว่าอาสวะใช่ไหมความสั่งสมจิตที่คุ้นเคยมาจนถึงเป็นความเคยชินเสียแล้ว แล้วมันไม่สามารถที่จะเคยชินในเรื่องของศีลของธรรมเคยชินในเรื่องของสวดมนต์มันไม่เคยชินสิ่งเหล่านี้มันก็เลยไม่มีสิ่งใดเยียวยาใจหรือเป็นที่พึ่งในบั้นปลายสุดท้ายชีวิตหรือเวลาที่เกิดความทุกข์อย่างแสนสาหัสเนี่ย
อืม ค่ะ
มันไม่มีที่พึ่ง
เจ้าค่ะ
จริงๆ
คนที่ไม่เคยทำไม่เคยปฏิบัติ ไม่มีความเชื่อเรื่องนี้พระอาจารย์อยากจะแนะนำเขาเริ่มต้นอย่างไรดีเจ้าคะ ที่ไม่ยากเพื่อให้เขาได้เริ่มง่ายขึ้น
ที่ ถ้าในกรณีที่คนที่จะเริ่มต้น ง่ายๆในการที่จะ เข้าสู่ในกระแสวิถีของการที่จะเข้าสู่แห่งศีลแห่งธรรมเนี่ยฟัง
ฟัง
เดี๋ยวนี้นี่ก็มี YouTube ของครูบาอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ลองเลือกฟังหน่อย
ค่ะ
ครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ชา หรือครูบาอาจารย์ที่ท่านเทศท่านสอนก็มีอยู่หลายรูปหลายองค์ก็ลองฟังดูว่ามันถูกอัธยาศัยเราไหม
อืม
ก็ลองฟังดู มันน่าฟังไหมน่าฟังก็ลองฟังไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ถ้าฟังในสิ่งที่ไม่เคยฟังเราจะได้ในสิ่งที่ไม่เคยได้
อาใช่
คืออย่างอื่นเราทำมาเยอะแล้ว
ค่ะ
เราฟังมาเยอะแล้วเราสนุกสนานเพลิดเพลินมาเยอะมากแล้วโดยเฉพาะอัธยาศัยของเราเนี่ยมันนำไปสู่สิ่งที่เราชอบนะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับผู้ที่เริ่มต้นใหม่ก็อาจจะข่มใจสักนิดนึง ก่อนนอนสัก5 นาทีเปิดธรรมะก่อนนอนก็เดี๋ยวนี้ก็มีเยอะแยะมากมายเผื่อถูกอัธยาศัยลองเลือกดูเผื่อถูกอัธยาศัยเมื่อฟังเรียบร้อยก็จะหาโอกาสสวดมนต์บทง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นบทอิติปิโส บทพาหง
ค่ะ
หรือบทคาถามหาจักรพรรดิ หรือคำบริกรรมอะไรง่ายๆพอที่จะเป็น
ค่ะ
อนุสัยตามติดจิตติดใจได้ระลึกนึกถึงตอนที่ยังกำลังมีกำลังวังชาพอทำได้หน่อยก็ ค่อยๆสั่งสมไป
ค่ะ
เจริญพร
นะคะพระอาจารย์พูดถึงในเรื่องของการสวดมนต์ในแต่ละบทนะคะก็เคยได้ยินพระอาจารย์บอกเหมือนกันนะคะว่ามีบางบทที่เราสวดแล้วทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะทำให้เรารู้สึกสบายใจแล้วมันก็จะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตในเรื่องของการสวดมนต์ซึ่งตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวยังไงก็อาจารย์จะไปคุยกับพระอาจารย์ในเทปถัดไปดีกว่านะคะในเรื่องบทสวดมนต์แต่ละบทนะคะแต่วันนี้อยากจะบอกหลายๆท่านเลยนะคะว่าวันนี้มีโอกาสได้สนทนากับพระอาจารย์พระมหาชนะเดชนะคะท่านก็ให้แง่คิดให้ความรู้เกี่ยวในเรื่องของการใช้ธรรมะเพื่อมาดูแลตัวเองเพื่อมาปฏิบัติที่ดีที่ชอบแล้วก็จะทำให้หน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะต้องบอกว่าช่วงท้ายของรายการแล้วค่ะพระอาจารย์อยากจะให้พระอาจารย์ธนเดชได้ฝากอะไรกับผู้ชมทางบ้านเกี่ยวในเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็การรับผิดชอบหน้าที่ให้สมบูรณ์แบบเจ้าค่ะ
<laughs> เจริญพร เจริญพร คือในเรื่องของการใช้ชีวิตเนี่ย โดยเฉพาะกับคนอื่นเนี่ยมันจะมีหลักปฏิบัติง่ายๆ ก็คือว่า เวลาที่จะอยู่กับคนหมู่มากเนี่ยก็ให้ระแวดระวังคำพูดนะแล้วอยู่คนเดียวก็ให้ระแวดระวังความคิดนะเพราะว่า ถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยก็ระแวดระวังความคิดเพราะถ้าเกิดความคิดเป็นอกุศลขึ้นก็จะเกิดโทษเกิดภัยถ้าอยู่ในสังคมก็ให้ระแวดระวังเรื่องวาจา นะ เดี๋ยวจะเกิดความเสียหายเป็นโทษเป็นภัยแก่ตัวแก่ตนของเราด้วยเจริญพร
ค่ะวันนี้นะคะทางรายการธรรมาภิบาลต้องขอกราบขอบพระคุณพระมหาธนเดชธรรมปัญโยเป็นอย่างสูงนะคะที่วันนี้ท่านมาให้ธรรมะดีๆกับทางรายการเรากราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ
อนุโมทนาสาธุ
ค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการธรรมาภิบาลแล้วนะคะต้องขอบคุณทุกการติดตามนะคะก็อยากให้ทุกท่านได้น้อมนำในหลักธรรมในวันนี้นำไปใช้ในการดำเนินชีวิตของทุกท่านด้วยค่ะวันนี้ดิฉันหนูนาบงกฎศรีมังคละต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ